สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ ฮานอยสามนอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ก็เน้นๆให้นะคะ เมื่อวานก็เน้นๆให้พิเศษปกตินะคะ ถ้าพิเศษมาก็ไม่ต้องตามนะจ๊ะ ถ้าพิเศษมาแล้วก็ไม่ต้องตามนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดนะจ๊ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ ยี่สิบสอง ก็มาสรุปวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะคะ ชุดจับวินนะคะฮานอยสามนอยนะคะ ชุดจับวินนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ สามนอยนะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี เน้นๆนะคะ ยินก็เขียนไว้ให้อยู่แล้วก็บอกอยู่เนาะ เน้นๆพิเศษปกตินะคะ ถ้าพิเศษมาไม่ต้องตามปกตินะจ๊ะ บางทีตามไปไม่เจอนะคะ เอาแค่รอบพิเศษมาก็พอนะคะ ก็มาดูแนวทางจากวินวันนี้นะคะ ก็จะวางให้ห้าตัวเหมือนเดิมนะคะ ห้าตัว มาดูห้านะคะ มาดูแนวทางก่อนมาตัวไหนบ้างนะคะ ห้ามาไหม ห้ามา รอบพิเศษ รอบปกตินะคะ ตัวตัวรูดเลยนะคะ ศูนย์ ศูนย์มาตัววิ่งรอบ วี ไอ พี นะคะ ห้านี่ตัวรูดนะคะ ศูนย์ตัววิ่ง สาม สามก็มาตัวรูด และตัววิ่งนะคะ ตัวรูด ตัววิ่งพิเศษ แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ตัวรูด แปด แปดมา ตัวรูดรอบพิเศษ แล้วก็รอบเฉพาะกิจนะคะ สี่ สี่มารอบ วี ไอ พี จ้ะพี่น้องจ๋า รอบ วี ไอ พี นะคะ สี่ตัวห้าตัวนะคะห้าตัวมาสี่ตัวมาตัวรูดหมดเลยนะคะห้าสามแปดสี่ ศูนย์ยกเว้นศูนย์มาตัวรูดตัวเดียวนะคะไอตัววิ่งตัวเดียวนะคะขออภัยด้วยจ้ะ นอกนั้นมาหมดเลยนะคะ เผื่อท่านไหนจะจับไปวิ่งไปรูดเนาะก็ให้ห้าตัวก็เลือกเอาว่า ชอบตัวไหนกันนะคะ สำหรับยีนเองยีนก็จะจับวินให้เลยนะคะ ก็เมื่อวานก็จับ ที่มองมองดูก็ที่เข้าเนาะ เพราะว่าไม่ได้กันเบิ้ลให้ลืมกันเบิ้ลอีกแล้ว วันไหนไม่ลืมเบิ้ลนะ เบิ้ลก็จะไม่มา แต่ถ้าวันไหนลืมเบิ้ลให้เมื่อไหร่เมื่อนั้นเบิ้ลมาจะพี่น้องจ๋า มาดูกันนะคะว่ามาคู่ไหนบ้างเนาะ แปดเก้ารอบเฉพาะกิจหกเจ็ดรอบเฉพาะกิจไม่มีนะจ๊ะแปดมีเก้าไม่มี หกกับเจ็ดไม่มีนะคะ แล้วมาดูรอบพิเศษนะคะสามหนึ่งเจ็ด สามห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งไม่มีเจ็ดไม่มีสามห้าห้ามีสามมี คู่เน้นให้นะคะตัวกลับนะคะห้าสามสามห้านะคะก็โอเคนะคะรอบพิเศษก็พอแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องตามเนาะ เจ็ดก็ไม่มีเบิ้ลก็ไม่ได้กันแปดมาเต็มเต็มแปดแปดพี่น้อง แต่เจ็ดไม่มีมีแต่ห้า ก็หลุดนะคะ วี ไอ พี ก็ ดูศูนย์สามก็ไปอยู่ข้างหน้าสองมาอยู่ข้างหลังพี่น้องจ๋า หลุดจ้ะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับรอบพิเศษที่เน้นให้นะคะ สำหรับท่านไหนที่โชคดีรอบพิเศษไปก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังพลาดไปก็ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะ วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะจ๊ะก็รอลุ้นต่อในงวดวันที่ยี่สิบสองกันเลยนะจ๊ะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ตามต่อในงวดวันที่ยี่สิบสองกันเลยนะจ๊ะ ยี่สิบสองเดือนเจ็ดปีหกสี่นะคะกับฮานอยนะคะ สามหน่อยเหมือนเดิมจ้ะ ก็ เน้นๆพิเศษปกติ ดีไม่ดีก็อาจจะถึง วี ไอ พี ดีไม่ดีก็อาจจะมาสามหน่อยหรือสี่หน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะมีขึ้นมีลงทุกวันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงชมอย่างมีสตินะคะ ก็รับชมรับฟังได้ทุกวันแต่แนวทางก็ไม่ต้องตามทุกวันนะคะแนวทางก็ ไม่ได้มาเป๊ะๆทุกวันนะจ๊ะ วันนี้นะคะ แนวทางวินวันนี้ ชุดจับวินนะคะก็ จะเรียงให้เลยนะคะวันนี้ มีสาม มีสี่ มีห้า มีหก แล้วก็มีเจ็ด เน้นๆพิเศษปกติเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอให้มาตามรอบนะคะ เฉพาะกิจก็แล้วแต่ใครจะไปลุ้นนะคะ ก็ไม่ได้หวงนะคะ หรือว่าใครจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะมีสิทธิ์ที่จะมาทั้งห้าตัว ก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะคะ เลือกไปถูกตัว ก็ จะเด้งๆเนาะ ก็ยิงก็จะจับให้เลยนะคะสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะคะ ก็สำหรับสามตัวก็จะลากให้เลยนะคะ สามสี่ห้า สามสี่หก สามสี่ เจ็ด สี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ด สี่ สี่ห้าเจ็ดแล้วเนาะแล้วก็ห้าหกสี่ตัวพี่น้อง สี่ห้าหกสี่ห้าหกสี่ห้าเจ็ดแล้วก็ ห้าหกเจ็ด แล้วห้านะคะห้าหกเจ็ด แล้วก็หกเจ็ด สามหก เจ็ดสี่ สามห้าเจ็ด สามห้าหก ก็คู่ที่ชอบนะคะ คู่ที่ชอบนะคะ มาแล้วก็มีสิทธิ์มาอีกได้เนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วก็มีสิทธิ์มาอีกได้ เดี๋ยววันนี้ กันเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวค่อยดูยีนกันเบิ้ลนะ เบิ้ลก็จะไม่มา ก็จะมีสามสาม ห้าห้า หกหก อืม ให้แค่สามเบิ้ลพอ สามหก มาแล้วก็มีสิทธิ์มาอีกได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะจ๊ะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ